ครับเรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้คณะอนุกรรมการพิจารณามารยาทวินัยและข้อประท้วงนะครับของ ที พี แอล ได้มีการประชุมเป็นครั้งที่ สิบเก้า ครับประจำวันที่ สอง กรกฎาคมนะครับสำหรับวาระการพิจารณาก็มีเรื่องของการแข่งขันโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สาม คู่ด้วยกันนะครับที่เกิดปัญหาขึ้น และรายการยามาฮ่าลีกวันนะครับจำนวน สี่ คู่ด้วยกันนะครับ มีผลการพิจารณาดังต่อไปนี้ครับ โตโยต้าพรีเมียร์ลีกนะครับคู่แรกวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับระหว่างสโมสรราชบุรีมิตรผลนะครับกับสโมสรสุพรรณบุรีนะครับ ในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด นะครับผู้ตัดสินคาดโทษนะครับให้ผู้เล่นหมายเลข สิบเจ็ด นะครับของสุพรรณบุรี ก็เกิดเหตุก็คือคุณธนวัฒน์นิติกาญจนาผู้จัดการสโมสรราชบุรี เอฟ ซี นะครับ เข้าใจคลาดเคลื่อนคิดว่าเป็นใบเหลืองที่สองนะครับก็จึง ออกไปแสดงกริยาที่ไม่เหมาะสมนะครับพร้อมทั้งกับคว้าใบเหลืองจากผู้ตัดสินที่สี่ซึ่งกำลังบันทึกอยู่บันทึกอยู่เนี่ยไปโชว์ในกล้องทีวี นะครับ ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่นะครับขัดต่อระเบียบหลายกรณีด้วยกันนะครับกรณีแรกก็คือขัดต่อระเบียบข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับออกนอกเขตเทคนิคนะครับกรรมการมีมติปรับ แปดพัน บาทนะครับคือขณะที่ประท้วงนะฮะได้ออกนอกเขตเทคนิคนะครับ ต่อไปแสดงกริยาไม่เหมาะสมวิ่งเข้าไปประท้วงนะครับตามข้อ สองจุดหก นะครับแสดงกริยาก้าวร้าวสังคมทั่วไปเห็นว่าไม่เหมาะสมนะครับ ก็ห้ามทำหน้าที่สองนัดนะครับปรับ สองหมื่น บาทครับ และมีการชักเอาใบเหลืองของผู้เล่นของผู้ตัดสินที่สี่เนี่ยนะครับไป โบกไปชี้ต่อหน้ากล้องนะครับเป็นการแสดงที่นะครับเหมือนกับเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ผ่านสื่ออันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายของภาพลักษณ์ได้นะครับก็ผิดตามข้อ สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ผ่านสื่อ ปรับเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทครับเพราะฉะนั้นรวมสามกรณีนะครับทำห้ามทำหน้าที่สองนัดปรับ แปดพัน สองหมื่น แล้วก็ หนึ่งแสน บาทนะครับเป็นปรับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับ คู่ต่อไปครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับเมืองทองกับ ที โอ ที นะครับ กองเชียร์สโมสรเมืองทองเองเนี่ยนะครับก็มีปากเสียงกับผู้เล่นนะครับหมายเลขสี่คือนายปิยพลผานิชกุลนะครับ ก็มีเหตุการณ์ในลักษณะที่ว่า ผู้เล่นนะครับวิ่งเข้าหากองเชียร์จะเกิดก่อการทะเลาะวิวาทกันนะครับแต่เมื่อทำการสอบสวนเบื้องต้น นะครับปรากฏว่าไม่ได้มีการปะทะกัน แล้วก็มีเหตุอันควรเห็นใจก็คือผู้เล่น ถูกกองเชียร์เนี่ยนะครับซึ่งอาจจะอินกับการแข่งขันมากไปหน่อยเนี่ยด่าว่าบุพการีนะครับก็เป็นเหตุอันควรที่จะนะครับเห็นใจนะฮะแล้วก็เป็นเหตุที่บันดาลโทสะแต่ก็ ก็ต้องชมทางเมืองทองว่าได้ดูแลเป็นอย่างดีนะครับไม่ได้มีการปะทะกันมีและนอกจากนั้นสโมสรเมืองทองเองก็ได้ลงโทษด้วยการปรับ นะครับคุณปิยพลเนี่ยนะครับเป็นเงิน สามหมื่น บาทแล้วนะครับก็เป็นเหตุที่คณะกรรมการก็จึงมีมติว่าไม่ต้องลงโทษเพิ่มเติมอีกนะครับสำหรับกรณีนี้นะฮะเพราะว่าได้ดูแล นักเตะของตัวเองนะครับ ต่อไปคู่ที่ สองจุดสาม นะครับศรีสะเกษกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับแข่งวันที่ ยี่สิบ นะครับ คุณวัสพลแก้วผลึกผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของแบงคอกยูไนเต็ดคัดค้านการตัดสินบ่อยครั้งผู้ตัดสินจึงเชิญออกจากที่นั่งสำรองนะครับ ก็ ขัดกับระเบียบนะครับข้อบังคับข้อ สองจุดสาม เจ้าหน้าที่ผู้ใดถูกผู้ตัดสินเชิญออกไปจากที่นั่งผู้เล่นสำรองต้องพักการทำหน้าที่หนึ่งนัดนะครับตามข้อ สองจุดสาม ก็พักทำการหน้าที่การทำหน้าที่หนึ่งนัดครับ ต่อไปยามาฮ่าลีกวันนะครับ คู่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาบางกอก เอฟ ซี กับนครราชสีมานะครับ หลัง การแข่งขันนะครับมีผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบ หมายเลข สี่ หมายเลข ยี่สิบสอง นะครับเข้ามาต่อว่านะครับคุกคามผู้ตัดสินนะครับแล้วก็ ในขณะที่นาทีที่ เก้าสิบสี่ นะครับนครราชสีมาตีประตูเสมอได้นะครับกองเชียร์นครราชสีมาเองเนี่ยก็แสดงความดีใจด้วยการขว้างปาแก้วน้ำพลาสติกจำนวนมากเนี่ยลงสู่สนามนะครับ ก็ผิดตามข้อจุด สี่จุดสี่ นะครับขว้างปาวัสดุใดๆลงไปในสนามปรับนะครับนครราชสีมา หกหมื่น บาทนะครับ นอกจากนั้นผู้เล่นสามคนนะครับเบอร์สี่เบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบสองด่ากรรมการ ห้ามหนึ่งนัดทั้งสามคนปรับคนละ สามหมื่น ทั้งสามคนนะครับ ต่อไปคู่วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนาขอนแก่น เอฟ ซี กับพิษณุโลก ที เอส วาย เอฟ ซี นะครับ ข้อแรกเลยพื้นสนามไม่เรียบร้อยนะครับที่อบจ.ขอนแก่นไม่ได้มาตรฐานนะครับ ก็เป็นการเตือนนะครับครั้งที่หนึ่งเป็นการเตือนนะฮะ ส่วนกรณีที่สองเนี่ยนายเทเวศกมลศิลป์หัวหน้าผู้ฝึกสอนขอนแก่นนะครับแสดงกริยาไม่เหมาะสม นะครับมีการเตะขวดน้ำบริเวณเขตเทคนิคของตัวเองนะครับไปกลิ้งไปสู่ลู่วิ่ง นะครับก็ห้ามทำหน้าที่สองนัดครับปรับ สองหมื่น บาทนะครับ คู่ต่อไปนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ยาสูบศุลกากร เอฟ ซี กับร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนะครับ คุณสิริพงศ์ผู้จัดการสนามของยาสูบ เอฟ ซี นะครับได้เข้ามา พูดในเชิงต่อว่านะครับผู้ตัดสินนะครับพูดในเชิงประชดประชันนะครับว่าเป็นคนร้อยเอ็ดเหรอผู้ตัดสินเป็นคนร้อยเอ็ดเหรอนะครับเข้าใจว่าคงหมายความว่า ตัดสินเข้าข้างร้อยเอ็ดอะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วนอกจากนั้นหลังจบการแข่งนายเจเรพุ่มสุวรรณผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของยาสูบศุลกากร นะครับมาต่อว่าผู้สินผู้ตัดสินว่าตัดสินให้มันดีๆหน่อยนะตัดสินแบบนี้ครอบครัวเดือดร้อนเขาด่าพ่อแม่โคตรเหง้าตระกูลอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นกรณีด่า เจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันนะครับห้ามสองนัดและปรับ สี่หมื่น บาทนะครับ ต่อไปคู่สุดท้ายครับศรีราชาบ้านบึงกับกัฟสระบุรีอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ มีสุนัขเข้าไปในสนามแข่งขัน ก็ปรับศรีราชา หนึ่งหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คณะกรรมการพิจารณามาทั้งหมดในวันนี้นะครับท่านสื่อมวลชน ที่มากมายหลากหลาย ท่านในวันนี้มีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีก็ผมและคณะกรรมการขอขอบคุณครับสวัสดีครับ